บอกจะให้สอน
ฮะ
เอ๊ะผมก็จำไม่ได้นะ แต่มันจะมี ทรงวัยรุ่นก็จะเป็นรองทรงต่ำผมจะให้ตัดรองทรงต่ำเด้อวันนี้เนี่ย
ทรงอะไร ทรงอะไรสิถามมาเลยทรง ฮะ
รองทรงต่ำบินเทจ
ได้ อันนี้เขาเรียกว่าทรงดอกกระทุ่มยาวธรรมดา
ครับ
ถ้าเป็นทรงไกลๆจากรองทรงสูงกลายเป็นดอกกระทุ่มยาว หรือว่าทรงหวีรองยาวใกล้เคียงกัน ทรงนี้ แต่ไม่ต้องอธิบายหรอกแต่ว่าให้ดูเอา
ครับ
เนาะ
ครับ
นี่ทำอย่างนี้ปื๊ดช้าๆไง เนี่ยไอ้ฝั่งนี้ตัดแล้วไอ้ฝั่งนี้ยังไม่ตัด
ไม่ต้องใส่ฟันรองเนาะ
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเพราะว่าเป็น
ทรง
ใช้ฝีมือล้วนๆ
ครับ
ใช้ฝีมือล้วนๆ นี่ดูตอนที่ตัดนี่ถ่ายปุ๊บ แล้วก็ ใช้หวีนี่ทำอย่างนี้นิดนึง ปุ๊บ อย่างนี้ทำให้เขาดูเขาเห็นไม่ต้องอธิบายมากเขารู้
คล้ายๆรองทรงกลางอะไรเนาะ
ใช่คล้ายๆรองทรงกลางแต่ว่าอันนี้มันผมไม่ยาวมากมันก็เลยกลายเป็นของยายเฒ่าอ่ะดอกกระทุ่มยาวอย่างนี้แหละฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตรงหวีรองหนาอย่างนี้แหละ ก็บอกเข้าไปอย่างนี้ ใช้เวลาการตัดก็ไม่นานถ้าเราวางมืออย่างนี้นะดูนะปื๊ด
ครับ
วางมืออย่างนี้ปื๊ด ทางนี้ก็สวนไปกับเส้นผมไปอย่างนี้ปื๊ด ไม่ต้องพูดแล้วอธิบายไม่ต้องดูอย่างเดียว สาธิตกันไม่ต้องอธิบายตอนนี้เขาจะดูเขาจะรู้เองเขามีคนติดตามเอง ทำมืออย่างนี้ปึ๊บ เวลาเอียงให้ดู ถ้าใครทำ
ช่างตัดผมบ้านๆนะครับผมนี่ครับเนียบครับ
อธิบายไป
เนียบ
วันนั้นผมหามึงไม่เจอเลย
วันไหนครับ
วันพุธนะ
วันนั้นมาก็ไม่เจอ
วันพุ ธผมไปหยอดข้าว
ก็เลยล้ม ใช่ไหม มาไม่เจอนี่
มาไม่เจอกลับไปเลยไปบ้านเกลือเลย
ไปก็เลยไปล้มเนี่ย
ไปลงที่บ้าน
คางแตกเย็บ
ข้างแตกครับ
3 เข็มแอนตาซินจ่าย
แอนตาซินไม่เป็นไรไม่ใช่แอนตาซินเราทำตัวเอง นี่ทำอย่างนี้
<laughs> 3 เข็มครับ
นี่ทำอย่างนี้ดูฝีมือดอกกระทุ่มยาวหวีรองยาวหวีรองสั้นเนี่ยไอ้พวกทรงเดียวกันดูนะฮะปึ๊บไม่ต้องใช้ฟันรองพวกนี้ไถโดยใช้ฝีมือปึ๊ด ไถโดยใช้ฝีมือปื๊ด
แล้วกะยังไงครับเวลากะนี่จะกะไงจะเท่ากัน
วิ ธีเรากะมันจะมีฉาก
ครับ
ปัตเตอร์เลียนมันจะมีฉากของมันอยู่เราเอา
ครับ
ด้านในปัตเตอร์เลียนนี่แปะกับหนังแต่ว่าให้สัมผัสเบาๆ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เพราะว่าเราดูว่าปัตเตอร์เลียนเนี่ยมันจะมีฉากอยู่
ครับ
ถามว่าไม้ฉากเราเอามาจากไหนมันหาไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นรูป
เป็นเหลี่ยมอยู่แล้วนะ
มันเป็นรูปครึ่งสามเหลี่ยมอ่ะ
ครับ
ทีนี้หัวคนเรามันกลมพอเอาฉากสามเหลี่ยมไปปาดมันจะพอดีเลย
ครับ
ผมทำให้ดูอย่างละเอียดเลยนี่ แล้วก็ดูวิธีดูแล้วก็ไปลองทำดูมันก็ไม่หนีกันไปไหนหรอกดูนะฮะนี่ เอาฟันปัตเตอร์เลียนบาวางไปกับหนังนี่ทำอย่างนี้ดูนะฮะนี่ ถอยลง ขึ้นนี่ก็เหมือนกันดูนะฮะ ขึ้นไปถอยลง ขึ้นไปถอยลงถอยลงเวลาถอยก็ฉากเอาฉาก ขึ้นไปถอยลง ขึ้นไปถอยลงลองทรงสูงเหนือริมใบหูลองทรงกลางกึ่งกลางใบหูลองทรงต่ำติ่งหูจำแค่นี้จำไม่ได้ก็ไม่เรียนดีกว่าไปหาปลูกผักขายเนาะ
ใช่ไปทำนาดีกว่า
นี่ ทำนาดีกว่า
ทำนาตอนนี้ก็แล้งอีกน้ำไม่มี
ครับ น้ำไม่มีเราก็เอาหัวไปถูโคลนได้หอยกาบมาผัดหอยกาบกินว่ะเนาะ
ผัดหอยกาบเอาหอยกาบไปขาย
เอาหอยกาบไปขาย
ครับแล้วตอนนี้อาจารย์อ้อนกันงาเลี้ยงไก่กี่ตัวแล้วครับถึง100 ยัง
เลี้ยงไก่ รวมๆทั้งหมด100 กว่าตัวต้มกินวันละตัวยังไม่หมดเลยวันนี้จะเอาไป
100 กว่าตัว ครับ ไก่บ้านนะครับไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่บ้านเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่นำไปขายได้นะครับไก่บ้าน
ได้กิโลละ80 บาท
กินอร่อยด้วยครับกินอร่อย
วันนี้เอาไปไหมจะให้ไปตัวหนึ่งสำหรับคนถ่ายทำวิดีโอเนี่ย
น่าสนใจแล้วครับวันนี้
น่าสนใจเลยให้ไปตัวหนึ่ง
น่าสนใจ
ให้เอาไปต้มกิน เอาไปต้มกินอย่างเดียวไม่ต้องไปชนไปเชิญอะไรหรอกเอาไปต้มกินอย่างเดียว
ไม่ต้องชนเอาไปต้มกินนี่แน่นอนมากเลยครับนี่ครับผม
เอาเลย ร้านเตาออนนี่ดีอย่างคืออย่างนี้แหละครับคือมา
ของมีทุกอย่างครับคือเราทำอาชีพเสริมได้หลายอย่างนะครับผม
ได้มีผักมีไก่มีผักยะนางมี
ครับ ครับ
ทุกอย่างเลยครับนี่เห็นไหมครับเรา
เราอยู่ตามบ้าน
มาดูทางนี้ทีนี้ดูหน้าอาจารย์กันงานนิดนึงแล้วก็ดูหน้าคนที่เจ็บคางเนี่ยเป็นไรถึงเจ็บถามเขาดูนะครับ
ครับ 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 ครับ
ว่าเหตุผลมาตัดผมไม่ได้ตัดแล้วไปล้มที่บ้านคางแตก
ครับ ตัดดีๆนะนี่ตำนานช่างตัดผมของบ้านดงใหญ่นะต้องตัดดีๆนะ
ครับอันนี้ต้องบอกว่า คนนี้ก็คือ
อาจารย์นะเนี่ย
อาจารย์ตัดผม บ้านดงใหญ่ คืออาจารย์
คือ
ล้วนชื่อจริงแกชื่ออะไรไม่ทราบงูอะไร
อาจารย์ล้วนประมูลศรี
ประมูลศรีอันนี้เป็นช่างตัดผมประจำบ้านดงใหญ่
ครับ ครับนานแล้วหลายปีแล้วครับนี่
ตัดมาตั้งแต่สมัย
ไม่ต่ำกว่า 50 ปีแล้วมั้ง
2502อ่ะผมยังไม่ได้ยังเห็นแกอยู่เลย
2502 อุ้ย
ผมยังเห็นอยู่
50 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับแล้วก็ 2510นี่ผมตัดประจำ
50 กว่าแล้ว
2511ผมก็ยังตัดกับแกอยู่ เนี่ยอาจารย์เนี่ย
เกิน 55 ปีครับ
เกินครับเกิน
ที่ตัดมาเกิน55 ปีก็
อายุมึงนะ
ครับอายุผมเลยนี่
อายุมึงกี่ปี
ครับ ก็เนี่ยแหละ55 56
เออนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
55
ทีนี้เรามาดูว่า
เป็นตำนานได้เนาะ
เป็นตำนาน
50 กว่าปีแล้ว
ช่างตัดผม เรามาดูว่าตรงนี้เป็นขอบเนี่ยอย่างสมมุติว่าเวลาตัดแล้วมันเป็นขอบ
ครับ
เราก็เอาตัวนี้แต่งเข้าไปเนี่ย
ครับเราจะแต่งยังไง ครับ มีที่แต่งนะ
ใช้หวีใหญ่ใช้หวีใหญ่ ทรงนี้ชื่อจริงๆเขาเรียก ทรงกระทุ่มยาว ถ้าสมัยใหม่ เขาเรียกหวีรองหนาถ้าสมัย กลางๆเขาเรียกว่ารองทรงอเมริกัน สมัยนั้นทหารอเมริกันอยู่ปี 2010
ตีเป็นรองทรงอเมริกันหวีรองหนาเนาะ
ทรง ครับชื่อมันชื่อจะเรียกก็ต้องเรียกอย่างนั้นเรียกรองทรงอเมริกันหวีรองหนา
ครับ หวีรองหนาครับประมาณ
ถ้าสมัยมหาดไทยก็ทรงดอกกระทุ่มยาว
ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นดอกกระทุ่มยาว
ใช่
พอณเวลานี้ก็คือจะเปลี่
เป็นรองทรงอเมริกัน
ยนไปตามเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับผม
ครับ ถ้าทรงมหาไทยนั้นก็ทรงย่าโมอย่างเงี้ย
ครับ
ทรงเจ้าพ่อพญาแลอย่างเงี้ย ให้จำทรงอย่างเงี้ยจำง่ายๆแล้วมันจะตัดง่าย ถ้าเราจำไม่ได้เราไปตัดเอ๊ะมันจะเป็นทรงอะไรกันเนี่ยวะก็มันก็ตัดไม่ได้เพราะมันไม่มีแผนการตัด
ครับใช่มันต้องตามแผนการตัด
ไม่มีแผนว่าเราจะตัดทรงอะไร เราเขียนแผนไม่ได้ ถามว่าวิชาช่างตัดผมคือ เขาเรียกว่าวิชาช่างศิลป์ที่ไม่มีแบบ
ครับ
ช่างศิลปะที่ไม่มีแบบคือช่างตัดผม
ครับ
เวลาเขามาตัดเขาก็บอกว่าเอ้าตัดตามใจช่างกันแล้วกันมันก็ไม่มีแบบ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะในโลกนี้เราจะบอกให้คนทุกคนเรามาชอบเราไม่ได้หรอกนะครับผม
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นศิลป์ไม่มีแบบ
แต่ใครทักทายใคร คอมเมนต์มาก็คอมเมนต์ให้สุภาพหน่อยครับก็ยอมน้อมรับแหละครับอาจารย์กันงาเป็นคนน้อมรับแต่บางที
ครับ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 น้อมรับน้อมรับน้อมรับ
ทรงอะไรก็ได้
ปากจะเร็วไปหน่อย
เอาทรงพระเจริญเนาะว่างั้น
ใช่
ทรงพระเจริญอย่างนี้ก็มี
เอาทรงพระเจริญใช่ไหมเนี่ยทรง
มาพูดกับเขานี่แหละ
ครับ
เอาทรงอะไรดี
นี่ นี่แหละครับให้
ครับ
แต่จังเอาทรงพระเจริญเนาะว่างั้น
คนก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาทรงอะไรนะเนาะคนที่มาตัดนะครับ
ช่างก็เลยนึกไว้ในใจก่อน
นึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะทรงอะไรดี
ช่างก็เลยนึกเอาไว้
ทรงพระเจริญเลย
ครับ ครับ
นี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราให้ดูคักๆเลยทีนี้ว่ามันจะสวยตรงไหน
รอแล้วครับตอนนี้เริ่มรอแล้ว
ตรงไหนไม่ดีก็
ตอนนี้อายุ84แล้วนะครับยังหล่อเหลาเลยครับนี่ทรง
ทรงนี้ทรงผมยังผมอายุ60 ยังกึ่ง
หวีรองอเมริกันเนาะ
ลองทรงอเมริกัน
ลองทรงอเมริกัน
ชื่อจริงชื่อ
หวีรองหนา
หวีรองหนาอันเดียวกัน
ครับ
อยู่ใน YouTube มีหมดถ้าคนติดตามมีคนติดตามอยู่3 ปีแล้วก็โทรมาถามผมเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
โทรมาจากพัทลุงนู่นน่ะ
โอ้แน่นอนมากเลย
ถามว่าอาจารย์กันงาผมติดตามอาจารย์มา3 ปีแล้ว
ครับ
แล้วอาจารย์ครับอาจารย์ทำไมถึง สอนละเอียดสอนง่ายสอนเข้าใจเร็ว
สอนละเอียดและง่ายครับ
สอนเข้าใจเร็วแล้วผมก็บอกว่ามาขอเป็นศิษย์ผมก็แผ่เมตตาให้ผมก็แล้วกันว่าให้ผมเจริญเจริญว่าอย่างนี้บอกไป
ครับ ครับนี่เป็นช่างบ้านๆนะครับพูดตรงๆ
จ้ะ
พูดตรงๆช่างบ้านๆไม่มีเหลี่ยมมีครูอะไรกับเขาแล้วครับเราเป็นคนตรงๆ
ไม่มีเหลี่ยม
เป็นวิทยาทาน
เป็นวิทยาทาน
ครับ
ถ้าอยากได้ก็ 088-726-0729 แค่นั้นแหละรู้เรื่อง
ใช่ครับ ครับโทรมาตามเบอร์นี้เลยนะครับคุย
แล้วจะอธิบายให้ว่าจะเอายังไง
คอมเมนต์เรื่องงานนะเรื่องแฟนเรื่องอะไรจะคุยไหมเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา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  เรื่องตัดผมอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่เอา
ครับไม่คุยนะเรื่องผู้หญิงคือไม่เอาแฟนแล้วเนาะอยู่เป็นคนเดียวดีกว่าสบายใจ
ไม่เอาไม่คุย ครับ คือเป็นขันทีแล้ว
<laughs> เป็นกันที
ก็ตัดไข่แล้วว่างี้บอกเข้าไป
ก็
เป็นขันทีแล้ว
ครับ เอาฮานะครับเอาฮาอย่าไปคิดมาก
เอาฮา เอาฮาเป็นขันที
คลิปทีแรกคิดที่จะทำกับอาจารย์อ้อนกันงาก็คิดเราจะเอาฮาฮากันนั่นแหละ
แต่นี้ไม่ฮาเป็นวิชาการได้
ครับเป็นวิชาการแต่ทีนี้หลายๆคนมาดูคลิปแรกๆก็คิดว่าเรา
เผยแพร่
พูดมากเกินไปอะไรเกินไปคือผมกับอาจารย์อ้อนไม่ได้ตั้งใจให้เป็นวิชาการจริงๆอยากจะให้มันเป็นตลกโปกฮานะครับผม
ก็เลยเผยแพร่ความรู้ไป
ครับทีแรกคนเขาก็คิดอย่างนั้นไงคือเขาด่าเขาก็มีก็น้อมรับนะครับผม
ครับ น้อมรับ
ครั้งแรกๆก็ไม่ได้ไปนั่นหรอกแล้วก็ไม่ได้โม้โอ้อวดว่าตัวเองเก่งอะไรเงี้ยเนี่ยไม่
ไม่ เคยโม้เลย
ครับไม่ได้คิด
พัก ก็มันเป็นมาเองมันเป็นอย่างนี้
คือปากพูดไปตามปากเลยครับผมอันนี้
ไม่มีวิชาการ
ต้องขอโทษทุกคนที่บางทีไปสะกิดต่อมของใครสักคนหนึ่งที่ได้ยินแล้วก็จะหาว่าเรา ไปว่าคนนั้นคนนี้ก็ขอโทษนะครับก็ขอโทษครับอาจารย์อ้อนกันงาก็ขอโทษครับผม
บ้าอยู่คนเดียว ครับขอโทษครับขอโทษหลายๆครับขอโทษด้วยครับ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 ขอโทษด้วยครับ
ครับน้อมรับทุกความเห็น
คอมเมนต์ทุกความรัก
คอมเมนต์ทุกคนแหละ
แล้วก็ส่งเสริมทุกคนปฏิบัติ
ครับ คนที่พูดดีเราก็ชอบ
ครับ
คนที่พูดไม่ดีเราก็ชอบเหมือนกันไม่เป็นไรมันติเพื่อก่อเนาะ
ครับ ครับครับครับตีเพื่อก่อด่าเพื่อต่อเติมส่งเสริมเพื่อให้มีธุรกิจและก็ทำงานได้ครับผม
ของทุกอย่างติเพื่อก่อ ใช่ ใช่ครับ ใช่และก็ทำงานได้ ผมก็มาขอต้นนี่แหละต้น
ครับ ต้นมะระ
บอระเพ็ด
บรเพชรครับ
เอาบอระเพ็ด
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับนี่
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและ
ครับเสร็จแล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแบบนะครับผมครับขอบคุณครับ